คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมา เพื่อประโยชน์ทางการศึกษาสำหรับเด็กเท่านั้น โดยได้ดัดแปลงมาจากคลิปวิดีโอต่างๆ เพื่อประโยชน์ทางการเรียนรู้ทางการศึกษาสำหรับเด็ก โดยไม่ได้แสวงหาประโยชน์ใดๆ สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคนพบกับครูยุ้ยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปประกอบการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ ในวันนี้ครูยุ้ยมีเนื้อหาที่เรามักจะพบเจอในชีวิตประจำวันนั่นก็คือ Traffic Signs นะคะสัญญาณเกี่ยวกับการจราจรบนท้องถนนค่ะ ในขณะที่เราสัญจรรถผ่านไปมาในชีวิตประจำวัน เป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะคะ เด็กๆที่เราจะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับสัญลักษณ์เกี่ยวกับการจราจรบนท้องถนนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเพื่อที่เด็กๆจะได้ใช้รถใช้ถนนได้ถูกต้องนะคะ แล้วเข้าใจความหมายแล้วก็รู้จักระมัดระวังป้องกันตนเองไม่ให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับคลิปนี้กันเลย ไป
Proceed straight, proceed straight.
ให้เดินรถทางเดียว ให้เดินรถทางเดียว
Keep right. Keep right.
ชิดขวา ชิดขวา
Keep left, keep left.
ชิดซ้าย ชิดซ้าย
Speed limit 20 kilometers per hour. Speed limit 20 kilometers per hour.
จำกัดความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำกัดความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Speed limit 30 kilometers per hour. Speed limit 30 kilometers per hour.
จำกัดความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำกัดความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Speed limit 40 kilometers per hour. Speed limit 40 kilometers per hour.
จำกัดความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำกัดความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Speed limit 50 kilometers per hour. Speed limit 50 kilometers per hour.
จำกัดความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำกัดความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Speed limit 60 kilometers per hour. Speed limit 60 kilometers per hour.
จำกัดความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำกัดความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Speed limit 70 kilometers per hour. Speed limit 70 kilometers per hour.
จำกัดความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำกัดความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Speed limit 80 kilometers per hour. Speed limit 80 kilometers per hour.
จำกัดความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำกัดความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Speed limit 90 kilometers per hour. Speed limit 90 kilometers per hour.
จำกัดความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำกัดความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Speed limit 100 kilometers per hour. Speed limit 100 kilometers per hour.
จำกัดความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำกัดความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Speed limit 110 kilometers per hour. Speed limit 110 kilometers per hour.
จำกัดความเร็ว 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำกัดความเร็ว 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Speed limit 120 kilometers per hour. Speed limit 120 kilometers per hour.
จำกัดความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำกัดความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Turn right, turn right.
รถเดินทางเดียวไปทางขวา รถเดินทางเดียวไปทางขวา
Turn left, turn left.
รถเดินทางเดียวไปทางซ้าย รถเดินทางเดียวไปทางซ้าย
Checkpoint, checkpoint.
หยุดตรวจ หยุดตรวจ
Stop, stop.
หยุด หยุด
Give way to oncoming vehicles. Give way to oncoming vehicles.
หลีกทางให้ยานพาหนะที่กำลังจะมาถึง หลีกทางให้ยานพาหนะที่กำลังจะมาถึง
No changing to right lane. No changing to right lane.
ห้ามเปลี่ยนช่องเดินรถไปทางขวา ห้ามเปลี่ยนช่องเดินรถไปทางขวา
No changing to left lane. No changing to left lane.
ห้ามเปลี่ยนช่องเดินรถไปทางซ้าย ห้ามเปลี่ยนช่องเดินรถไปทางซ้าย
No right turn. No right turn.
ห้ามเลี้ยวขวา ห้ามเลี้ยวขวา
No left turn. No left turn.
ห้ามเลี้ยวซ้าย ห้ามเลี้ยวซ้าย
No right turn or right U-turn. No right turn or right U-turn.
ห้ามเลี้ยวขวาหรือกลับรถ ห้ามเลี้ยวขวาหรือกลับรถ
No left turn or U-turn. No left turn or U-turn.
ห้ามเลี้ยวซ้ายหรือกลับรถ ห้ามเลี้ยวซ้ายหรือกลับรถ
No overtaking. No overtaking.
ห้ามแซง ห้ามแซง
No right U-turn. No right U-turn.
ห้ามกลับรถไปทางขวา ห้ามกลับรถไปทางขวา
No left U-turn. No left U-turn.
ห้ามกลับรถไปทางซ้าย ห้ามกลับรถไปทางซ้าย
No pedestrians. No pedestrians.
ห้ามคนผ่าน ห้ามคนผ่าน
No parking. No parking.
ห้ามจอด ห้ามจอด
Maximum width. Maximum width.
ห้ามรถกว้างเกินกำหนดผ่าน 2.5 เมตร ห้ามรถกว้างเกินกำหนดผ่าน 2.5 เมตร
No bicycles. No bicycles.
ห้ามรถจักรยานผ่าน ห้ามรถจักรยานผ่าน
No motorcycles. No motorcycles.
ห้ามรถจักรยานยนต์ ห้ามรถจักรยานยนต์
No trucks. No trucks.
ห้ามรถบรรทุก ห้ามรถบรรทุก
No trailers. No trailers.
ห้ามรถพ่วงผ่าน ห้ามรถพ่วงผ่าน
No cars. No cars.
ห้ามรถยนต์ ห้ามรถยนต์
No agricultural vehicles. No agricultural vehicles.
ห้ามรถยนต์ที่ใช้ในการเกษตรผ่าน ห้ามรถยนต์ที่ใช้ในการเกษตรผ่าน
Number 3-wheeled motor vehicles. Number 3-wheeled motor vehicles.
ห้ามรถยนต์3ล้อผ่าน ห้ามรถยนต์3ล้อผ่าน
Length limit 10 meters. Length limit 10 meters.
ห้ามรถยาวเกินกำหนดผ่าน 10 เมตร ห้ามรถยาวเกินกำหนดผ่าน 10 เมตร
Weight limit 10 tons. Weight limit 10 tons.
ห้ามรถเกินกำหนดผ่าน 10 ตัน ห้ามรถเกินกำหนดผ่าน 10 ตัน